Easyfarm ร้านบริการฟาร์ม map ต่างๆ ในราคาที่แสนจะถูก แถมยังรวดเร็วทันใจ ไม่ว่าจะเป็น map Stand Up Light Dungeon Quest Jailbreak Mad City Boku no Roblox และยังมี map อื่นๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description เลยนะ อ๋อ ลืมบอกไปเลย ขั้นต่ำเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเองนะ อย่าลืมมาใช้กันเยอะๆนะ ChillzStore ร้านบริการเติม Robux แบบกลุ่มที่แสนจะรวดเร็วทันใจ ในราคา rate สี่ และอาจจะสูงถึง rate เจ็ด และยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง Discord ก็ตาม ที่สำคัญอย่าลืมเข้า Discord ด้วยนะ เผื่อมีกิจกรรมจะได้ไปร่วมกันเยอะๆนะ ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description เลยนะ GodRubux ร้านบริการรับกดผล Blox Fruits และ gamepass ในราคาถูกสุดคุ้ม และยังมีบริการส่งเพชรใน map All Star ด้วยนะ ที่สำคัญเลยส่งไวมากๆด้วย เพียงแค่เข้า Facebook และค้นหาคำว่า GodRubux แค่นี้เองสำหรับใครที่สนใจก็เข้าลิงก์ใต้ล่าง description ได้เลยนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับกับผม RedHoodX คนดีคนเดิมกันนั่นเอง หลังจากที่ไม่ได้ทำการลงคลิปกันอย่างเป็นระยะเวลายาวนานแสนนานนะฮะ ก็เราก็ได้กลับมากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าขออภัยที่หายกันไปนานจริงๆ ก็วันนี้ก็ยังกลับมาอยู่กันในเกมของเกมเดิมก็คือเกม Roblox ใน map map เดิมนั่นก็คือ map Wisteria นั่นเองนะครับผมอ่าก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมโอเค วันนี้ก็เราจะมาทำการพูดถึงอัปเดตเกมครับผมอ่าอาจจะงงว่ามาพูดอะไรในตอนนี้หลังจากที่ว่ามันผ่านมานานแสนนาน ผมก็เลยจะมาพูดถึงอัปเดตเกมทั้งหมดคือก็คืออัปเดตเกมสรุปของการอัปเดตในช่วงเดือนธันวา เน้นย้ำว่าในช่วงตั้งแต่ช่วงเดือนธันวานะครับผมคือตั้งแต่ต้นธันวายันตอนนี้ เพราะว่าเป็นการอัปเดตล่าสุดซึ่งถ้าหากมีอัปเดตอะไรมาใหม่ก็จะทำคลิปมาบอกในอนาคตนะครับ เราก็เลยจะทำการมาบอกสรุปให้ทีเดียว และจะมาบอกวิธีการได้อะไรแยกย่อยไปอีกทีในคลิปอื่นๆนะครับเผื่อใครอยากรู้อยู่แล้วก็อาจจะมีในช่องอื่นๆทำเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าใครที่ยังติดตามช่องนี้ก็สามารถรอกันได้เดี๋ยวจะทำทยอยลงให้วันละคลิปตามเดิมนะครับหลังจากที่เราไม่ได้พบเจอกันนานก็ใครเข้ามาดูก็อย่างอย่างแรกแล้วผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ช่องนี้อย่างมากนะครับมุ่งสู่ สองพัน sub กันนั่นเองเนาะโอเค วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอัปเดตใหม่ทั้งหมดนะผมที่อยู่ในช่วงเดือนเดือนเดือนธันวาคมนั่นเองหรือคือต้นเดือนนั่นเองเนาะซึ่งต้นเดือนธันวานะครับเราขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่สี่แล้วกันนะครับอ่ะเพราะว่าอัปเดตอื่นจะเป็นในส่วนของอัปเดตตั้งแต่วันที่หนึ่งนะจะเป็นส่วนของการ buff damage skill อย่างนู้นอย่างนี้เราเลยไม่ได้เอามาพูดถึงนะครับเราจึงแยกย่อยมาช่วงวันที่สี่ธันวาคมอ่ะแต่จะเกิดกับทำไมวะโถสี่ธันวาคมนะผมอ่ะเราจะมาเริ่มกันอย่างแรกเลยครับผมคือการ add เรื่องของไฮบริดอ่าอันนี้ทุกคนย่อมรู้กันดีว่าอ่ามีไฮบริดเข้ามาใหม่นะหรืออะไรยังไงอันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับผมอ่ะไฮบริดมีการเข้ามาใหม่นะครับซึ่งสามารถหาทำได้แล้วแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะทำการบอกพร้อมกับการทำดาบด้วยอ่าในคลิปหน้านะครับ ซึ่งอันนี้คือหนึ่งอย่างครับไฮบริดได้มีการอัปเดตเข้ามาแล้วก็มีการอัปเดตโค้ดเข้ามาใหม่นั่นเอง และต่อมานะผมก็จะมีการอัปเดตของในส่วนของ skill อ่า skill เอ่อ eight layer นะครับผมก็คือการฟันแปดทบหรืออะไรประมาณนั้นของเป็นของปานหมอกนะผมแล้วก็มีการ add skill อื่นๆเข้ามาอีก แล้วก็จะมีในส่วนของพวกการ add แบบเอ่อ shifting flow slash อันนี้เราอย่าไปใส่ใจมันมากนะฮะ ต่อมาเขาก็ได้ทำการ add ในช่วงของวันที่ แปด คือ skill เนี่ย add มาในช่วงวันที่ เจ็ดธันวานะครับผมและ skill ของหมอกก็คือ skill ที่ สาม ได้ทำการ add เข้ามาในช่วงวันที่ แปดธันวาแล้วก็มีการ add แล้วคือมีการเพิ่มดาบนิชิรินสีแดงนั่นเองอ่าอันนี้เป็นจุดที่หลายๆคนสนใจกันมากเรื่องแบบรอมานานนะว่านิชิรินกว่าจะได้คือมันต้องเป็นตระกูลอะไรนะตระกูลของคามาโดะคามาโดะโอ้โหเสียเวลาอ่าเขาได้มีการ add ดาบนิเลนิชิรินมาแล้วนะครับผมซึ่งสามารถหาทำกันได้ทั่วไปและต่อมาได้มีการ add ของบอส add ในส่วนของบอสนิชิรินนะผมก็คือบอสที่เป็นบอส demon ละกันต้องพูดงี้ดีกว่าเป็นบอส demon ซึ่งผมทำได้ทำการไปสู้มาแล้วแหละเอาจริงผมถึงได้ใช้เรียบร้อยแล้วซึ่งผมจะลองเปิดให้ดูคร่าวๆก็จะประมาณในส่วนของอย่างนี้นะครับผมนี่อย่างนี้นะนี่จะเป็นในส่วนของดาบแดงนะครับอ่าเราก็ได้ทำการ add เข้ามาแล้วแล้วก็ต้องสู้กับบอสซึ่งบอสจะใช้ประมาณว่าที่ผมเจอจะเป็นบอสของ Demon Art น้ำแข็งนะฮะอ่าเผื่อใครไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะเจอแบบเดียวกันหรือต่างกัน ซึ่งเราก็ต้องสู้ให้สำเร็จแล้วกดตัว T เป็นการใช้นั่นเองนะอ่าเดี๋ยวจะบอกวิธีการได้เสริมหรืออะไรทีหลังในคลิปหน้าแล้วกัน ในส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ demon นะครับอ่านี่ยังอยู่ในช่วงที่แปดธันวานะครับ demon เนี่ยจะมีการ buff มาผมอยู่ที่ตอนช่วงสี่ร้อยมุซันบัตซึ่งเป็นเหมือนค่าที่ตันพอดีจะเหมือนแบบมีการ buff ให้โหดขึ้น ซึ่งในช่วงนี้รู้สึก demon นี่ก็ได้โดน buff เอา buff เอาเป็นอย่างมากใครที่เล่น demon ถ้าเล่นดีๆก็อาจจะแรงรุนแรงได้เลยนะครับโอเคถัดมาในส่วนของวันที่เก้าธันวาคมจะมีได้มีการ add เออหรือก็คือการปรับ mobile shift lock ครับอ่ะ shift lock สำหรับ mobile เผื่อใครจำเป็นต้องใช้นะครับเขาได้มีการเพิ่มเข้ามาแล้วและในส่วนของวันที่เก้าธันวาก็ยังอยู่ในช่วงเดิมยังมีการ add Slayer Mark อ่ะเพราะว่ามันเป็นการกดตัว Y ใช้อย่างเช่นของผมอย่างนี้ในปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นะครับอย่างนี้ก็จะมี Slayer Mark บนหัวตรงนี้นะซึ่งมองยากนิดนึงโอเคได้ add เข้ามาในมือถือแล้วนะครับอ่ะสำหรับใครที่ได้มือถือสามารถแบบกดใช้ได้หรืออะไรได้แล้วก็จะมีในส่วนของ Hybrid Blood Demon นะครับผมอันนี้ยังไม่มั่นใจนะฮะในส่วนของ Demon Art เขาบอกว่า Hybrid Blood Demon Art ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเพิ่มเติมให้ฟังตอนประมาณท้ายๆแล้วกันนะนี่ผมสรุปทีละอย่างแล้วก็จะมีในส่วนของการ add เลนิชิลินสำหรับมือถือถ้าใครเผื่อแบบใครอยากใช้แล้วต้อง add เข้ามาเขาเลย add เข้ามาแล้วก็ add พวก slight demon buff นะผมมันเหมือนเป็นการ buff demon นะครับอ่าเป็นเขาเขียนว่าแบบ last buff watch บวกห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี at max blood มันเป็นการ buff เลือดเพิ่มขึ้นนะครับตอนบัตรมุสันตอนสี่ร้อยคือตันแล้วมันจะมีการเลือดเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเป็นอะไรที่อึดมากแล้วเหมือนอาจจะมีความแรงเพิ่มขึ้น และในส่วนของล่าสุดคือวันที่ สิบสาม ธันวาคม ซึ่งคลิปที่ผมอัดอยู่ตอนนี้คือช่วงวันที่ สิบห้า ธันวา แล้วก็น่าจะลงภายในวันนี้นั่นแหละครับผมอ่ะคือเขาได้ add ทำการ add โค้ดเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นโค้ดของการรีชุดฮาโอริและก็มีการ add ส่วนของเสื้อให้แบบ Demon ได้มีการแต่งตัวได้เพิ่มมากขึ้นในส่วนของห้อง Infinity Fortress นะครับผมอ่าแล้วก็หลังจากที่เราพูดมาทั้งหมดนี้ก็คือการอัปเดตในช่วงเดือนธันวาคมนั่นเองอ่าแล้วคนอาจจะงงว่าอ่ะมีแค่นี้จริงเหรอคือผมอยากจะบอกตรงว่า มันมีมากกว่านั้นครับผมอยู่ในช่วงของวันที่หนึ่งเลย แต่ว่ามันเป็นการในการแบบเออ buff ของพวก damage buff ของพวกบัตร Demon Art ซึ่งหลายคนคงอาจจะไม่ได้สนใจกันเท่าไหร่เออ quest มาทำไมอย่าเพิ่ง หลายคนอาจจะไม่ได้สนใจกันเท่าไหร่ผมเลยแบบไม่ได้ยกมาพูด แต่หากใครสนใจสามารถคอมเมนต์มาได้ครับผมอาจจะเอามาบอกกันให้ทีหลังนึงนะ อ๋อแล้วก็ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับผมคือ Demon เนี่ยจะมีการ regen คืออันนี้เป็นในส่วนของช่วงปลายเดือนพฤศจิกาก่อนที่จะขึ้นเดือนใหม่พอดีนะเขาได้มีการปรับ Demon Regen Double ครับผมก็คือเหมือนเป็นการ regen เลือด double เพิ่มขึ้นคูณสองหลังจากที่คุณได้มุซันสามร้อยขึ้นไปนะครับอ่ะคือตอนนี้ยังไง Demon แม่งโคตรโกงเลยผมว่าแต่ในฝั่งของ Demon Slayer ก็ยังโกงไม่แพ้กันนะครับผมอ่ะ โอเค หลังจากที่เราได้พูดกัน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 ไปทั้งหมดของการอัปเดตในช่วงเดือนธันวาแล้วเราจะมา spoil อัปเดตอะไรบางอย่างคร่าวๆให้ทุกคนฟังกันละกันนะครับผมอ่าทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้อะไร อ่าสำหรับใครที่ยังฟังมาถึงตรงนี้บอกเลยว่าคุณก็จะได้รับข้อมูลบางส่วนที่ผมไปหาเจอมานะครับ ซึ่งมันอาจจะมีอาจจะมีการเพิ่มมาในอนาคต คือในส่วนของที่ผมเคยพูดไปนะครับ ที่ทุกคนน่าจะได้ยินว่าผมบอกว่า Hybrid Blood Demon Art นะครับ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่มั่นใจแต่ว่า มีอย่างหนึ่งที่ผมไปเจอมาก็คือในส่วนของ Demon Art นั่นแหละครับผมอ่ะ Demon Art นะครับ คือเดิมทีมันจะมีอยู่แค่ สามพลังใช่ไหมครับสามถึงสี่ป่ะอ่าสามคือ Demon Doma คือน้ำแข็งนะฮะ ที่ทุกคนได้ใช้กันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นของทามาโยผู้ใช้ Perfume หรือคือ Perfume น้ำหอมนะครับ และอย่างที่สามก็คือของเนสโกะที่เป็น Blood Explosion นะฮะอ่า แต่อยากจะบอกทุกคนครับว่าได้มีการมีภาพออกมานะครับผมมีภาพเหมือนเป็นภาพคร่าวๆ แต่ยังไม่มี skill หรืออะไรก็ตามนะครับ เป็นเพียงภาพและขึ้นข้อความว่า Technical Development ผมอ่านผิดขออภัยนะครับผมคือมันเหมือนมันกำลังกำลังอยู่ในช่วงแบบกำลังทำอยู่อะ ซึ่งมันเขียนไว้ว่าอาคาสะครับ อ่า หลายคนอาจจะแบบเฮ้อาคาสะใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงอาคาสะ Demon ที่เป็น ช่วงไวรัลในช่วงนี้เขาที่แบบว่าเป็น Demon นักขายตรงผู้ที่จะถามว่าอยากเป็น Demon ไหมอะไรอย่างนี้นะเออช่างมันเถอะทุย นั่นแหละครับผมก็ได้มีการปล่อยรูปของอาคาสะออกมาในส่วนของแถบ Demon Art นะผมซึ่งผมก็เลยคิดว่าอ่าแปลว่าจะมีพลังของอาคาสะเข้ามาแน่ในอนาคต ซึ่งผมยังไม่สามารถบอกได้ตรงๆนะครับ ว่าจะมาในช่วงตอนไหนเวลาไหนเพียงใด แต่มีการปล่อยภาพออกมาแล้วว่าอยู่ในช่วงของ add อยู่ในช่วง add เออต้องเรียกว่าอะไรอยู่ใน add ของ Demon Art เรียบร้อยแล้วว่า เป็นพลังที่ add เข้ามาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำให้เสร็จนั่นเอง เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ อ่านี่ก็คงเป็นทั้งหมดที่เขามีการอัปเดตเข้ามานะสำหรับใครที่อยากรู้อะไรมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่าง description และอยากให้ทำรายละเอียดเกี่ยวกับ การเป็นไฮบริดและดาบแดงในคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์กันคนละไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วก็จะมาอธิบายข้อมูลและแอบมา spoil อะไรเท่าที่ spoil ได้สำหรับข้อมูลเสริมนะ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน さよなら goodbye サラヘヨจ้าไว้เจอกัน see you again บ๊ายบาย。